แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ คนนี้แชร์ความคิดความเห็นมาว่าบำนาญมาตรา 39 นะครับที่ได้น้อยเนี่ยนะจะโทษแต่ประกันสังคมอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ เราไม่ศึกษาเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe สามารถแชร์ความคิดความเห็นประสบการณ์จากทางบ้านกันเข้ามาได้เลยนะครับ คนนี้แชร์ตัวคลิปวิดีโอนะให้ความคิดเห็นนะครับตัวคลิปวิดีโอ ที่ว่าพลาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับไปส่งมาตรา 39 นะครับคนนี้ก็เลยแชร์มาว่านะครับจะโทษแต่ประกันสังคมอย่างเดียวไม่ได้เราไม่ศึกษาเองครับ ไม่ได้แบกหามอะไรผมรู้ตั้งแต่ 10 กว่าปีก่อนคิดว่าสักวันเงินบำนาญมาตรา 39 ฝีต้องแตกคนที่ออกแบบมาตรา 33 มาส่งมาตรา 39 ไม่เหมือนคนคิดเลยครับ นะครับ เป็นการแชร์ความคิดนะ นั่นเป็นเหตุผลที่ ตั้งแต่หลายปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้นะครับผม พูด หรือออกมาทำสื่อนะครับออกมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมเนี่ยแหละแล้วก็พยายามตีแผ่ข้อมูลในเรื่องบำนาญชราภาพตัวมาตรา 39 ที่ว่าทำไมได้น้อยทำไมยังไงแบบเนี้ยนะครับออกมาตีแผ่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าส่วนหนึ่งอยากที่จะส่ง แรงกระเพื่อมนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราทำเนี่ยนะไปให้กับทางประกันสังคมให้ได้ตระหนักว่ายังมีผู้ประกันตนที่นะครับเขารู้สึกไม่แฟร์กับ การคิดคำนวณบำนาญชราภาพนะครับมาตรา 39 อยู่นะบางคนทำงานมาทั้งชีวิตนะครับ แต่มาส่งมาตรา 39 เพียง 60 เดือนสุดท้ายฐานเงินสมทบด้าน อยู่ที่หลักพันกว่าบาทนะครับหรือ 2,000 ต้นๆเองนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าต่างกัน 3 เท่าเลยนะส่ง 25 ปีได้ 1,680 บาทนะครับในขณะที่มาตรา 33 ฐานสูงสุด 15,000 ได้ 5,250 บาท นะครับ จากแรงกระเพื่อมนี้เองนะครับทำให้ประกันสังคมนะครับตระหนักถึงรวมถึงคณะกรรมการ ได้ผลักดันนะครับตัวนโยบายตัวบำนาญชราวิธีการคำนวณบำนาญชราภาพสูตรใหม่นะครับ ทำให้ประกันสังคมเองนะครับ เล็งเห็นแล้วว่า มีหลายคนต้องการให้คำนวณใหม่จริงๆนะ ทางประกันสังคมจึงรับนะครับสูตรใหม่เอาไว้พิจารณาแล้วก็ กำลังทำประชาพิจารณ์นะครับ และคาดว่าจะมีการ ปรับนะครับสูตรใหม่ ในปี 69 นะครับนั่นเป็น ความสำเร็จของผู้ประกันตนอย่างเราๆท่านๆนะครับอย่างชัดเจน ถามว่าได้ ใหม่เนี่ยนะครับ ได้เยอะขนาดไหนเอาง่ายๆเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะ ของเดิม ส่งมา25 ปีฐาน 4,800 นะครับได้บำนาญ 1,680 บาท ในขณะที่ถ้าใช้ตัวสูตรใหม่ที่ใช้ วิธีการคำนวณฐานนะครับฐาน เฉลี่ยตลอดที่ส่งมานะครับรวมมาตรา 33 39 ฐานที่เฉลี่ยส่งมานะครับ อย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างให้ดูนะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคืออย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างว่ามาส่งแค่มาตรา39แค่ 4,800 บาทใน ฐาน 4,800 บาทในช่วง 5 ปีสุดท้ายแต่นอกนั้นเนี่ยส่งมาตรา33มาตลอดนะครับแล้วช่วงแรกๆมาตรา33อาจจะฐานสูงสุด แค่ 13,000 14,000 นะครับผมว่าเฉลี่ยเอา นะแต่โดยรวมแล้วนะครับฐานสมทบรวม 3,852,000 บาทเนี่ยเราก็เอามาคำนวณแล้วก็หาร300 เดือน นะครับตามเดือนที่ส่งไปส่ง300 เดือนก็หาร300 เดือนเท่ากับฐาน 12,840 บาทเห็นไหม ฐาน 4,800 กับฐาน 12,000 ต่างกัน เยอะเลย ด้วยฐานเฉลี่ยใหม่นะครับทำให้ได้บำนาญ 4,494 บาทเห็นไหม ได้เยอะไหม นะครับได้เยอะ ขึ้นเลยนะครับได้เยอะขึ้น2เท่าอ่ะนะครับเยอะขึ้นเลย นี่แหละนี่คือ ผลนะครับจากการผลักดันจากการแสดงความคิดเห็นของทุกๆท่านละกันนะครับคือ แค่ลำพังผมทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องช่วยๆกันทั้งสื่ออื่นๆด้วยนะแล้วก็ผู้ประกันตนทุกๆท่านที่แชร์ความคิดความเห็น นะครับเพราะนั้น สูตรใหม่คาดว่าจะเริ่มใช้ 69 เพราะนั้นช่วงนี้ก็ใช้สูตรเก่าไปก่อนนะอย่าตระหนกตกใจ ผมก็จะทำคลิปสูตรเก่าเอาไว้ ก่อนนะในปีนี้แล้วก็ปะปนด้วยสูตรใหม่เนาะจะได้ เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ 5 สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ 1. ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ 4. นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ